กลับเข้าสู่ช่วงที่เราจะได้อิ่มท้องกันแบบ VIP กันแล้วนะคะเห็นเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์แล้วก็แหมเดาไม่ยากรัดหน้าวันนี้
ครับ นี่สิครับปัญหาคือผมว่าเราเอาราดหน้ามาออกมากแล้วนะครับพี่มันแต่ว่าคือถ้าไม่ VIP เราเสียชื่อนะครับ
อยากรู้ไหมเขา VIP ขนาดไหนเชิญเจ้าของร้านมาคุยดีกว่าค่ะ
ดีครับ
ขอเชิญคุณไพรัตน์เจ้าของร้านราดหน้ายอดผักซอยวัชรพลค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เอาละครับกดดันกันนิดนึง
อุ้ยหน้ายังเด็กอยู่เลยอะ
ด้านหน้าของคุณไพรัตน์เนี่ยพิเศษตรงไหน
พิเศษตรงที่มีเป็นหมูเป็นหมูหมักครับสูตรเด็ดเฉพาะทางร้านเลยครับ
อ๋อ
ครับ
หมักนานไหมครับกว่าจะ
หมักตอนหนึ่งคืนครับปักหนักก็ทิ้งไว้หนึ่งคืน
มันก็จะนิ่มนวลนะถ้า
ครับ
ครับ
หมูหมักแล้วมันจะนิ่มนวลนัวมาก
มี อื่นไหมฮะมีอื่นไหมครับนอกจาก
มีอะไรอีก
เมนูก็คือถ้าสำหรับคนที่ชื่นชอบเมนูไข่ครับทางร้านก็มีเมนูเด็ดครับราดหน้าห่อไข่
เราเคยเห็นแต่ผัดไทยห่อไข่เห็นไหม นี่มาราดหน้าห่อไข่
ด้านหน้าห่อไข่ได้ยังไงอ่ะ
ครับก็เรามาประยุกต์ทำดูครับแล้วก็เป็นที่ชื่นชอบของลูกค้า
ผมแค่ฟังชื่อก็อยากลองแล้วนะจริง
แล้วอยู่จริงๆแต่ทำเองป่ะคุณไพรัตน์หรือ
ทำเองด้วยครับ
แล้วก็มีลูกมือช่วยมันไม่ทันนะไม่ทันอ่ะ
ใช่ครับ ครับเราช่วยกันหลายคน
ยังไง
เอาอย่างนี้แล้วกันผมว่า เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวผมจะทำหน้าที่เสียสละเองนะครับผมจะลองชิมว่าอร่อยจริงไหมแล้วจะบอกคุณผู้ชมให้ได้ทราบกันนะครับ
เส้นอะไร
อะไรดีครับงั้นเอาราดหน้าห่อไข่แล้วกัน
อะไรดีครับ เส้นใหญ่
เส้น
เอาเส้น
ใหญ่หรือมี
เอาเสียใหญ่ก็ห่อได้เหรอครับ
ได้ครับใหญ่ก็ได้หมี่ก็ได้
เออผมอยากรู้มันจะไม่เละได้ไงเอาอย่างนี้ใหญ่
เดี๋ยวลอง
ใหญ่ห่อไข่
ใหญ่ห่อไข่ของพี่ตุ๊กไม่รับนะครับ
เอา กำลังจะบอกว่าขอมีคนสั่งไหมเกาเหลาราดหน้า
ได้ครับมีครับเกาเหลามีครับแล้วนะ
ผักเยอะๆทะเล
ครับ ได้ครับ
หมูไม่เอา
ครับ
น้ำมันนิดเดียวทำได้ไหม
ได้ครับตามสั่งได้ครับ
โอ้โห
โอเคได้ครับงั้น
อ่ะห่อไข่มา
เชิญเลยครับอยากให้เราช่วยอะไรบอกนะครับ
ครับผมเดี๋ยวผม
ช่วยกินแล้วกัน ใส่ไม่ใส่น้ำมันเลยได้ไหมเหลือติดกระทะนิดหน่อยได้ไหม
เอาให้น้อยๆที่สุดแล้วกันนะครับ
ได้ค่ะเอ๊ะเรื่องเยอะนะ
นั่นน่ะสิผมว่า
เรื่องเยอะนะ
ปกติเจอลูกค้าเรื่องเยอะแบบนี้บ่อยไหมครับ
ไม่บ่อยครับ
ไม่บ่อยนะโอ้โห
สั่งได้หมดครับ
มีปิดวันไหนไหมคะคุณไพรัตน์
หยุดทุกพฤหัสสุดท้ายของเดือนครับเดือนก็คือหยุดแค่1วันครับ
ค่ะ
ครับ
เปิดกี่โมงถึงกี่โมงอ่ะแม้คนอยากจะไปทาน
เปิดตั้งแต่ 8:30 นครับถึงสองทุ่มครึ่งของทุกวันครับ
ถึง 2 ทุ่มครึ่งโอ้ได้ทันเลยนะคะทั้งมื้อเช้ากลางวันเย็นเลยอ่ะอย่างเงี้ย
ครับ
ไข่ อ๋อ
ตอนนี้เส้นเยอะไปนิดนึง
อ๋อเขาไม่ได้ห่อแบบเรานึกภาพเ
เรานึกว่าแบบเป็นไข่เจียว
ป็นห่อ
มีของพี่ตุ๊กอะไรนะฮะไม่ใส่เส้นไม่ใส่ผักไม่ใส่เนื้อไม่ใส่อะไรอีกนะฮะไม่ใส่น้ำมัน
แล้วจะกินไหมล่ะใส่ทุกผักกับทะเล อันนี้คือของพี่พอลก่อนไง
ครับ
อ๋อนี่ยังห่วงของผมอยู่เหรอครับ
อ้าวเดี๋ยวเขาต้องมาลาดไง พี่พอไม่ปรุงเลยเหรอ
ผมอยากจะทราบรสชาติ original
พอได้ไหมครับ
ไม่ต้องน้ำปลา ไม่ต้องยุ่งอะไรเลยถ้าเป็นคนกินเปรี้ยวเติมแต่น้ำส้ม
อืม
ใช่ไหมแค่นั้นอร่อยอยู่แล้วพี่พอ
ครับผม
นะครับ
จริงจริง
อืม
จริงกินไหมเดี๋ยวเลี้ยงเอาไหม
<laughs> ขอบพระคุณครับ
เป็นไงไม่ต้องปรุงนะ
พอได้ไหมครับ
ใช่อร่อยมาก
ต้องบอกว่าร้านนี้นะคุณพอนะคะ VIP มากลูกค้าเพียบตลอดเชื่อไม่เชื่อลองดูไหมคะว่าลูกค้าเยอะขนาดไหน
ดีครับ
ราดหน้ายอดผักซอยวัชรพลไปเลยค่ะ
ใหญ่หมูใส่ไข่พี่แดงใหญ่หมูใส่ไข่5ห่อครับแล้วก็มีผัดซีอิ๊ว5ห่อครับมีทะเลใหญ่ไข่หมู กรอบหมู ใหญ่หมูหมี่หมูห่อไปเส้นใหญ่หมู5เส้นหมี่5ใหญ่ทะเล5หมี่ทะเล5ครับใหญ่ไข่5
ทานราดหน้าร้านนี้มาประมาณผมว่าน่าจะ7-8 ปีได้แล้วครับผมว่ารสชาติกับราคาก็อยู่ในสมเหตุสมผลนะฮะรสชาติเขาก็ทำค่อนข้างคงที่มาตั้งแต่ทานมาแรกๆถึงปัจจุบันก็รสชาติดีนะฮะน้ำราดหน้านี่ก็ข้นกำลังดีนะกลิ่นของเส้นที่ผัดก็หอมดีนะฮะแล้วก็ไม่มันจนเกินไป
ทานมานานหลายหลายปีแล้วครับ แล้วก็ เป็นลูกค้าประจำที่นี่อาทิตย์หนึ่งสัก2-3 ครั้ง ร้านนี้อย่างแรกเลยคือสะอาด ของวัสดุอุปกรณ์ต่างๆ สะอาด แล้วก็บริการที่ดี แล้วก็ราคาที่ไม่แพงรสชาติอร่อยด้วยก็รสชาติที่ดีหมูก็นุ่มนะครับ ก็ถือว่าดีแล้วก็ลองดูพริกไทยเนี่ยเขาก็ใช้พริกไทยที่ดี
และนั่นก็คือเสียงยืนยันความอร่อยของลูกค้าทั้งขาจรและขาประจำถึงความ VIP จากร้านราดหน้ายอดผักวัชรพลที่เปิดบริการมากว่า 10 ปีค่ะ ต้นตำรับความอร่อยของที่นี่ได้ถูกถ่ายทอดมาจากพี่ๆน้องๆเจ้าของราดหน้าอภิโพธราดหน้า ร้านราดหน้าในตำนานย่านรามคำแหงนั่นเองค่ะ ซึ่งเคล็ดลับความอร่อยของเขานะคะ ก็อยู่ที่เมนูหมูหมักเนื้อนุ่มๆรสกลมกล่อมชิ้นหนากำลังดี โดยจะเลือกใช้เนื้อหมูส่วนสะโพกขาหลังเท่านั้นค่ะ ส่วนเส้นใหญ่ก็สั่งพิเศษจากร้านเจ้าประจำที่เน้นความเหนียวนุ่มเป็นพิเศษ เส้นหมี่ขาวกรอบก็พิเศษค่ะ ตรงที่ต้องใช้น้ำมันใหม่อยู่ตลอด เมื่อนำเส้นหมี่ขาวลงไปทอดก็จะได้เส้นหมี่ขาวเนื้อฟูๆกรอบๆอย่างที่เห็นค่ะ ส่วนการผัดเส้นซีอิ๊วดำให้หอมอร่อยนั้น อยู่ที่การตั้งไฟให้แรงพอดีกับปริมาณเส้นที่ผัดนั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นขั้นตอนที่ต้องใช้ประสบการณ์ที่สั่งสมมานานนับ10 ปีนะคะ จึงจะได้รสมือที่ลงตัว เส้นราดหน้าของที่นี่จึงเหลืองทั่ว แถมยังหอมกลิ่นกระทะอีกด้วยค่ะ หรือแม้แต่ผักคะน้าสดๆให้รสกรุบกรอบก็ต้องเลือกใช้ผักคะน้าปลอดสารพิษสั่งตรงวันต่อวันจากปากคลองตลาดเจ้าประจำมาถึงขั้นตอนการผัดน้ำราดหน้ากันบ้างค่ะหลังจากตั้งกระทะจนร้อนได้ที่เขาจะใส่เต้าเจี้ยวผสมกระเทียมตามสูตรลงไปเจียวกับน้ำมันจนหอมฟุ้งเติมน้ำซุปกระดูกหมูส่วนเอียวเล้งหรือส่วนสันหลังที่ต้องต้มเดือดตลอดเวลาลงไปค่ะใส่หมูหมักหรือกุ้งปลาหมึกตามสั่งใส่ผักคะน้ารอจนน้ำในกระทะเดือดจึงค่อยๆเติมน้ำแป้งมันที่ผสมเครื่องปรุงรสสูตรพิเศษของทางร้านที่ทำเอาไว้แล้วลงตามไปค่ะค่อยๆคนจนเป็นเนื้อเดียวกันนะคะก็เป็นอันพร้อมเสิร์ฟได้เลย และที่เป็นไฮไลท์ของร้านนี้ก็อยู่ที่ราดหน้าทุกจานที่เสิร์ฟจะมียอดคะน้าอยู่ในจานด้วยค่ะเพื่อให้สมกับชื่อร้านราดหน้ายอดผักนั่นเองค่ะ และด้วยสูตรการปรุงรสในส่วนผสมทั้งเต้าเจี้ยวและน้ำแป้งมันตั้งแต่ตอนผัดน้ำราดหน้านี่เองรสชาติที่ได้จึงหวานหอมกลมกล่อมแบบพอดิบพอดีเรียกว่าหวานนำเค็มตามแทบจะไม่ต้องปรุงอย่างอื่นเพิ่มเลยล่ะค่ะ ใครที่เป็นแฟนราดหน้าแนะนำว่าไม่ควรพลาดที่จะลองไปพิสูจน์ความอร่อยของร้านราดหน้ายอดผักวัชรพลที่รับรองว่าอร่อยอร่อยกลมกล่อมไม่เหมือนใครจริงๆค่ะ
โอ้โห สมกับเป็นราดหน้าสุด VIP จริงๆนะครับวัตถุดิบก็สดใหม่ได้คุณภาพนะฮะอร่อยแค่ไหนต้องลองไปชิมเองนะฮะส่วนนี้ต้องขอบคุณคุณไพรัตน์มากสำหรับราดหน้าสุด VIP นี้ขอบคุณครับ
เช่นกันครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ หมดเวลา VIP อีกซะแล้วนะคะ กลับมาพบกับเราสองคนได้ใหม่กับสาระบันเทิงดีๆแบบนี้ทุกค่ำคืนวันจันทร์นะคะ ทางโมเดิร์นไนน์ทีวีวันนี้นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ
สวัสดีครับ
โพลิพัทจัดให้